สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่อง Julie Crochet อีกแล้ว วันนี้เราจะมาสอนทำถักไหมพรมลายสี่เหลี่ยมนะคะ อันดับแรกเราใช้ไหมสีนี้นะคะ แล้วก็เข็มก็จะเป็น หนึ่งจุดเก้า ซม นะคะ อันดับแรกเราจะทำเป็นปมแล้วก็ถักเป็นโซ่ประมาณ สี่โซ่นะคะ ขึ้นต้นด้วยสี่โซ่นะคะหลังจากนั้นก็ใช้หัวเข็มแทงผ่านโซ่อันแรกนะคะ แล้วก็ควักไหมขึ้นมาครั้งเดียวนะคะ หลังจากนั้นก็ทำสามโซ่นะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็แทงหัวเข็มผ่านช่องที่เราทำไว้นะคะ คือช่องตรงกลาง แล้วก็ควักไหมสองครั้งแบบนี้นะคะ หลังจากได้สาม สามเส้นแล้ว ถักเป็นสามเส้นแล้ว แล้วก็เชื่อมด้วยสองโซ่ แล้วก็ทำอีกสามเส้นนะคะ แล้วก็เชื่อมด้วยสองโซ่เหมือนกันเชื่อมด้วยสองโซ่ อันนี้อันสุดท้ายนะคะ มันก็จะเป็นสี่ข้างพอดีนะคะ แล้วก็เชื่อมด้วยสองโซ่นะคะ เราจะไม่ตัดเส้นไหมนะคะ เราจะนับจากล่างมาขึ้นบนนะคะ ก็จะโซ่ตัวที่สาม แล้วก็แทงหัวเข็มเข้าไป แล้วก็ควักไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำไว้ช่องถัดไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ จนถึงช่องโซ่ที่เราทำไว้ตัวเชื่อมระหว่างช่องว่างตรงนี้นะคะ ควักไหมขึ้นมา <coughs> แล้วก็ลอดผ่านแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำเป็นสามโซ่ขึ้นไปนะคะ โซ่ที่หนึ่ง สอง สาม เราก็จะทำควักไหมหนึ่ง สอง มีสองเส้นแล้วนะคะ สาม แล้วก็เชื่อมด้วยโซ่สองโซ่นะคะ ก็จะได้ช่องเดียวกันเป็นหก หกเส้นนะคะ แต่ว่าเชื่อมด้วยโซ่สองโซ่ แล้วก็ทำช่องถัดไปนะคะ ทำเหมือนกันลักษณะเหมือนกันนะคะ สาม เชื่อมด้วยโซ่สองโซ่ หนึ่ง สอง แล้วก็ทำอีกสามเส้นนะคะ ก็จะได้เป็นสีข้างนะคะ พันหัวเข็ม แล้วก็ ในเส้นที่หนึ่ง สอง สาม เชื่อมด้วยโซ่สองโซ่ หนึ่ง สอง โซ่ตัวที่หนึ่ง แล้วก็ทำ ตัวที่สอง ตัวที่สาม ก็จะได้ในช่องเดียวกันก็จะมีหกเส้นนะคะ อันนี้ช่องสุดท้ายแล้ว ลายนี้ง่ายๆนะคะ เอาไปปรับใช้กันได้นะคะ เผื่อว่าอยากทำ เสื้อที่เป็นลายแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ พอเราจะเชื่อมเราก็ทำเหมือนกันค่ะ พอได้ พอได้สี่ สี่ข้างแล้วใช่ไหมคะ เราก็นับจากล่างขึ้นบนมาเป็นตัวที่สาม เราก็แทงหัวเข็มแล้วก็ควักไหมได้เลยค่ะ แล้วก็ ทำห่วงโซ่ถัดไปควักไหม จนถึงตรงช่องว่างที่เราทำไว้ตรงโซ่สองโซ่นะคะ เนี่ยค่ะช่องว่างตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็ถักต่อเลย เราไม่ต้องตัดไหมแล้วค่อยมาต่อไหม ไม่ต้องนะคะ ก็จะได้ไม่ต้องยุ่งยากเวลาเก็บไหมทีหลัง เก็บ ทำเหมือนเดิมนะคะ ช่องนี้จะเป็นหกนะคะ ตรงมุมจะเป็นหกตัวแบบนี้นะคะ แล้วเชื่อมด้วยสองโซ่ แต่ถ้าเป็นด้านข้างแบบนี้มันจะมีช่องเพิ่มขึ้นมาตรง ตรง ตรงกลางนะคะ เราจะใส่ เราจะทำสามเส้นใน ตรงกลางนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม เราจะไม่ทำหกเส้นตรงกลางนะคะ เพราะว่าเราจะทำให้เป็นสี่เหลี่ยม ส่วนตรงมุมเราก็ทำเป็นหกเหมือนเดิมค่ะ โดยเชื่อมด้วยโซ่สองโซ่นะคะ สอง สาม เชื่อมด้วยโซ่สองโซ่ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสามเหมือนกัน <coughs> ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ และตรงกลางตรงนี้ก็จะใส่สามเส้นแค่นั้นนะคะ ส่วนตรงขอบก็ต้องใส่หกเส้น แต่ว่าเชื่อมด้วยโซ่สองโซ่ แบบนี้นะคะ ตัวสี่เหลี่ยมก็จะขยายใหญ่เรื่อยๆนะคะ ขนาดแล้วแต่ละเราจะอยากได้ขนาดใหญ่หรือเล็กประมาณไหนเราสามารถทำไปเรื่อยๆได้นะคะ เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มขนาดตามที่ต้องการนะคะ ตรงช่วงกลางๆช่อง ช่องนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ เราก็จะใส่สามเส้นเหมือนกัน แต่ส่วนมุมเราจะใส่หกเส้นนะคะ และเชื่อมด้วยโซ่สองโซ่ค่ะ มาดูกันว่า ลักษณะจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ ขนาดเท่านี้ ก็จะเป็นรูเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะไปต่อเป็นเสื้อ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ พบกับคลิปใหม่ได้ที่ช่องนี้นะคะ Julie Crochet ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ